ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมนี่เลยครับ Over Top Up ร้านเติมเกมออนไลน์ราคาถูก เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง และใครที่กำลังกังวลเรื่องความปลอดภัย เราการันตีจากผู้ติดตามเพจมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาอย่างยาวนานกว่า 5 ปีครับ พร้อมกับรีวิวของผู้ใช้บริการอีกมากมาย คลิกลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยครับ ยังไม่หมดยังมีโปรโมชั่นสำหรับ FC 26 อีกด้วย เชลซีในภาพจำของผมคือยุคของโชเซ่มูรินโญ่ที่ตอนนั้นมี 3 แกนหลักคือจอห์นเทอร์รี่ แฟรงค์แลมพาร์ด และดิดิเย่ด็อกบา แต่ในปัจจุบันเชลซีเป็นทีมที่เสริมนักเตะอายุต่ำกว่า 23 ปี เข้ามารวมกันจนล้นทีมทำให้ผลงานของทีมมันไม่คงเส้นคงวาลุงนุต้องเข้ามาคุมเชลซีกับระยะเวลา 10 ปี เพื่อพาเชลซีกลับไปอยู่จุดเดิม โดยที่เราจะมากับระบบ 4-2-3-1 และปัญหาของเชลซีที่เราเห็นกันในยุคนี้ครับคือเกมรับที่พร้อมจะเสียประตูได้ตลอดเวลา ทั้งเรื่องของผู้รักษาประตูที่ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาอย่างซันเชสและเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ประสบการณ์น้อย ซึ่งในอดีตเชลซีเคยมีเกมรับที่ดีมากๆครับ และคู่หูในตอนนั้นคือจอห์นเทอร์รี่กับคาวาโยงั้นงบประมาณปีนี้ที่มีถึง 168 ล้าน เราจะมาเสริมเซนเตอร์กับผู้รักษาประตูกัน และโทซิน ดีซาซี่ บาเดชิล รวมถึงซานเชสก็ต้องย้ายออกจากทีมด้วยมอลเทน ฟันเดวูสผู้รักษาประตูในวัย 23 ปีกับ overall แค่ 76 แต่ potential สูงสุดเขาอยู่ที่ 89 และจริงๆ ทีมยังมีโจเกนเซนกับเพนเดอร์ด้วยนะ แต่ทั้งสองคนผมเคยใช้งานไปแล้วกับโปรเจกต์ลีดยูไนเต็ดและแอตเลติโกมาดริดทำให้ 2 คนนี้ก็ต้องย้ายออกจากทีมเราไป งั้นเดี๋ยวเราเข้ามาเจรจาดีลของฟันเดบูธกัน ซึ่งผมยื่นไปที่ 20 ล้านครับ แต่เขาต้องการลาฮิมสเตอร์ลิงบวกเงินอีก8ล้าน9ยังมีชีวิตอยู่เหรอสเตอร์ลิงอะดีลนี้ถือว่าจบง่ายเลยนะ ราคาถูกพร้อมกับปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานออกไปด้วย แล้วเราจะลืมพูดถึงเด็กคนนี้ไปได้ยังไงครับอาเลฮันโด กานาโชปีกซ้ายอนาคตไกลของยูไนเต็ดที่ย้ายมาร่วมทัพเชลซี ซึ่งในทีมเชลซีอ่ะริมเส้นฝั่งซ้ายเยอะมาก และผมจะไม่ทำอะไรนะ ผมจะปล่อยให้ 3 คนเนี้ยเขาแข่งขันกันสักปี 2 ปี ตำแหน่งต่อไปที่เราจะเสริมก็มีแค่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับ โทมัส อาราโฮเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย 23 ปีกับ overall 78 ที่ potential สูงสุดอยู่ที่ 89 และแอนโตนิโอซิลวาในวัย 21 ปีกับ overall 78 และ potential สูงสุดก็อยู่ที่ 89 เหมือนกัน แต่อายุของทั้งคู่มันห่างกันถึง 2 ปีเลยว่ะ และดีลนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากนะ แค่ 14 ล้านบวกกับชาโลบาที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเราอยู่แล้ว และนี่ครับคือชุดที่เราจะใช้ในฤดูกาลนี้ จบฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกเชลซีจบอันดับ 4 38 เกมชนะ 23 เสมอ 6 แพ้ไปถึง 9 ครับ มีแค่ 75 คะแนน FA ครับปีนี้แชมป์เป็นของคริสตัลพาเลซชนะเซาท์แฮมป์ตัน 3-1 ส่วนเราตกรอบ 5 แพ้ลิเวอร์พูล 4-0 และคาราบาวครับแชมป์เป็นของอาร์เซนอลชนะวัตฟอร์ด 3-2 เราไปตั้งแต่รอบ 2 เลยครับ แพ้วูฟไป 2-1 และยูฟ่า Champions League รอบลีกเราไม่ติด top 7 top 10 ก็ไม่มาแล้วโหเดี๋ยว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 โอ้โหจบอันดับ 25 8 เกมชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 5 ครับ มีแค่ 7 คะแนน ตกตั้งแต่รอบนี้เลย ส่วนแชมป์ปีนี้เป็นของแมนซิตี้ครับ ชนะอินเตอร์มิลาน0-3 ดาวซัลโวของลีกก็เป็นอีซักของลิเวอร์พูลนะที่ 23 ประตูจาก 38 เกมเท่ากับฮาแลนด์อันดับ 2 ดาวซัลโวของทีมก็เจาเปโดนี่แหละ ส่วน top assist ก็โคพาเมอร์แต่สิ่งที่ผมสนใจคือการลงสนามของนักเตะมากกว่าครับ และเราจะไปดูที่ปีกซ้าย คิปเทนได้ลงสนามไปถึง 38 เกม ส่วนอเลฮันโดกานาโชได้ลงสนามแค่ 16 เกม และไทนิกจอร์ดไม่ได้ลงสนามแม้แต่เกมเดียว และตอนนี้โคพาเมอร์ overall 90 One of the World Best คนแรกของทีม เข้าสู่ฤดูกาลที่ 2 ครับ เอาจริงๆฤดูกาลนี้ผมอยากมีแชมป์ติดมือแล้วนะ แต่ถ้าเป็นยูฟ่า Champions League นี่ตัดออกไปได้เลย รวมถึงพรีเมียร์ลีกด้วย งั้นก็เหลือแค่ 2 ถ้วยครับที่พอจะหวังได้คือ FA ครับกับคาราบาวครับ และไคเซโดก็ขึ้นมาเป็น One of the World Best อีกหนึ่งคนแล้วว่ะ ดู 11 ตัวจริงของเราดิ รวมถึงตัวสำรองด้วย นี่ยังไม่นับตัวอะไร <laughs> ที่มันเพิ่งกลับมาจากสัญญายืมตัวเยอะมากๆ มันทำให้ปีนี้เราไม่จำเป็นต้องเสริมทัพเลยเว้ย จบฤดูกาลที่ 2 พรีเมียร์ลีกปีนี้เราจบอันดับ 3 ขยับขึ้นมา 1 อันดับ 38 เกมชนะ 24 เสมอ 8 แพ้ไป 6 มี 80 คะแนน แล้วห่างจากแชมป์แค่ 2 คะแนนเอง ส่วน FA ครับปีนี้แชมป์เป็นของอาร์เซนอลชนะแอสตันวิลล่า 2-3 ส่วนเราตกรอบ 5 แพ้ฟูแล่ม 3-1 คาราบาวครับแชมป์เป็นของลิเวอร์พูลชนะไบรตัน 3-1 และเราตกรอบรอง หุ้ย เข้ามาได้ลึกอยู่นะ และแพ้ไบรตัน 2-3 สกอร์รวม 3-3 แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ ชนะจุดโทษบ่อยๆ นี่มีแค่โปรเจกต์แอดมาดริดเลยปะเนี่ย และผมเข้าใจผิดว่าเราได้ไปยูฟ่า Champions League จริงๆ แล้วเราได้ไปแค่ยูโรป้า แต่เราจบอันดับ 4 ของพรีเมียร์ลีก มันต้องได้ไปยูฟ่าปะวะ และรอบลีกของยูโรป้าเราจบอันดับ 1 8 เกมชนะรวดมี 24 คะแนน เข้ามารอบ 16 เจอกับอาแจกครับ ชนะด้วยสกอร์ 1-0 สกอร์รวมเป็น 5-0 quarter final เจอกับสปอร์ติ้ง ชนะด้วยสกอร์ 0-2 สกอร์รวม 2-4 มาถึงรอบรองเจอกับแอตแลนติกคลับ และชนะด้วยสกอร์ 1-3 ครับ สกอร์รวม 2-4 เข้าชิงกับอาร์เบไลซิก และชนะด้วยสกอร์ 3-2 เดี๋ยวนะ รอบชิงมึงไม่ได้เตะแบบปลายเดือนเหรอ ไหนคือรอบชิงยูโรปาอ๋อ วันที่ 19 ปกติถ้าเป็นยูฟ่ามันจะอยู่ประมาณวันที่ 29-31 ส่วนดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นมามูส 25 ประตูจาก 37 เกม ของเราไม่ติด top five เลยว่ะ แล้วมาอันดับ เฮ้ย เจ้าเปโดยิงแค่ 13 ประตูจาก 38 เกม ส่วน top assist ก็เป็นบูกาโยซาก้าครับผมที่ 17 assist ของเรา top five ไม่มี โอ้โห เป็นเอนโซ 7 แอสซิสต์จาก 34 เกม และปีนี้มีนักเตะงอแง 2 คน คือโฟฟาน่าและกุสโตในวัย 24 ปี เข้าฤดูกาลที่ 3 ตอนนี้ปัญหาหลักๆของเราคือเซนเตอร์เว้ย ที่ overall ยังไม่ถึง 85 ทำให้ผมมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาครับ คือการเสริมเซนเตอร์ฮาล์ฟเข้ามาสักหนึ่งคน แล้วจะต้องเป็นตัวเก่าที่ overall สูงกว่า 85 ด้วย ซึ่งในอดีตเชลซีเคยมีเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่าที่เข้ามาแล้วยกระดับเกมรับได้เว้ย คือเทียโกซิลวา และในฤดูกาลนี้ผมก็จะดึงนักเตะเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวเก่าชาวบราซิลเข้ามาเช่นกัน คือมาคินยอสเซนเตอร์ฮาล์ฟในวัย 33 ปีกับ overall 87 และลืมบอกไปว่างบปีนี้เราได้มาถึง 406 ล้าน ให้มาเยอะจังวะ และดิวของมาคินยอสเราจบที่ 40 ล้าน หวังว่าจะเข้ามาเพิ่มความเก่าให้กับเกมรับของทีมเราได้นะ และตอนนี้ 11 ตัวจริงเราก็ถือว่า balance ขึ้นนะ ผ่านมาครึ่งฤดูกาลที่เบรกไม่ใช่ว่าจะเสริมทัพใครนะ แต่มีอะไรจะให้ดูอานาโชเขาต้องการย้ายทีมในสัญญายืมตัว และมีบาเยิร์นกับนิวคาสเซิลที่ยื่นข้อเสนอยืมตัวมา สุดท้ายเป็นนิวคาสเซิลครับที่ได้ตัวไปกับสัญญา 2 ปี จบฤดูกาลที่ 3 พรีเมียร์ลีกปีนี้เราจบอันดับ 2 38 เกมชนะ 26 เสมอ 7 แพ้ไป 5 ครับ มี 85 คะแนน ห่างจากแมนซิตี้ทีมแชมป์แค่ 2 คะแนน ส่วน FA ครับปีนี้แชมป์เป็นของคริสตัลพาเลซชนะลิเวอร์พูล 3-2 เราตกตั้งแต่รอบ 3 แพ้พายมัส 1-3 ชื่อทีมที่มึงแพ้กูยังอ่านผิดๆถูกๆอยู่เลย แล้วมึงไปแพ้มันได้ไงถึง 3 ลูก แต่คาราบาวครับเชลซีเป็นแชมป์ชนะฟูแล่ม 1-4 และปีนี้เชลซีก็ได้มายูฟ่า Champions League ด้วย ซึ่งรอบลีกเราจบอันดับ 6 8 เกมชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ไป 2 มี 16 คะแนน เข้ามารอบ 16 เจอกับ AC มิลานครับ แล้วเสมอกัน 2-2 สกอร์รวม 4-3 ได้มาต่อที่ quarter final ดวลกับยูเว่ชนะด้วยสกอร์ 1-0 ครับ สกอร์รวม 4-1 เข้ารอบรอง มาเจอกับแมนซิตี้และชนะด้วยสกอร์ 3-0 สกอร์รวม 5-1 กูไม่ได้แชมป์ลีกก็เพราะมึงอ่ะแค่ 2 คะแนน ไอ้ยี่พูดแล้วเสียดาย แล้วเสือกมาชนะมันรอบรองถึง 3 ลูก และสุดท้ายเราก็เข้าชิงครับ เจอกับแอตเลติโกมาดริดกับ 11 ตัวจริงชุดนี้ของแอตเลติโกมาดริดส่วนนี้คือ 11 ตัวจริงของเรา ชุดที่ถือว่าดีที่สุดเท่าที่จะดีได้ และไปลุ้นกันครับยูฟ่า Champions League จบที่ 0-3 ของแอตมาดริด เฮ้ย มึงโดนอะไรเยอะขนาดนั้นน่ะ และดาวซัลโวของลีกปีนี้ก็เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ของอาร์เซนอลนะ ที่ 29 ประตูจาก 37 เกม top assist เป็นเอมเบโมของแมนยูที่ 12 แอสซิสต์และสิ่งที่ผมสนใจคือเซนเตอร์ฮาล์ฟมาคินยอสได้ลงสนามถึง 59 เกมนะ แต่อันโตนิโอซิลวาครับ ปีนี้ได้ลงสนามแค่ 19 เกม overall ขึ้นมาเป็น 82 พัฒนาการมันน้อยจังวะ อานาโช ที่นิวคาสเซิลยืมตัวไปได้ลงสนามแค่ 5 เกมเองว่ะเข้าฤดูกาลที่ 4 ครับ ปีนี้ก็ยังได้งบเยอะเหมือนเดิมนะที่ 439 ล้าน กับ squad 11 ตัวจริงชุดนี้ที่ผมจะเสริมมาแค่ 1 ตำแหน่ง คือแบ็คขวาที่จะเข้ามา support รีซ เจมส์ในวัย 28 ปี โนเกล่าแบ็คขวาในวัย 21 ปี กับ overall 83 ชาวโปรตุเกส ถ้าแบ็คขวาโปรตุเกสของเชลซีนี่ผมนึกถึงโบซิลวาเลยวะและภาพจำของผมคือจังหวะที่เขาวิ่งไปถีบคู่ต่อสู้ตรงมุมธงโนเกล่าก็คงไม่เป็นอย่างนั้นหรอกมั้ง และเราได้เขามาในราคาถึง 70 ล้านเลย และในปีนี้ผมก็ยอมปล่อยโฟฟาน่าออกจากทีมนะ ส่วนกุสโต้ได้ย้ายไปยูเวนตุส ฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกเราเป็นแชมป์ 38 เกมชนะ 28 เสมอ 7 แพ้ไปแค่ 3 ครับ มี 91 คะแนน ห่างจากอันดับ 2 อย่างอาร์เซนอลถึง 11 คะแนน คือเชลซีของเราแม่งกลายเป็นทีมที่กราฟค่อยๆ ขึ้นทีละนิดทีละนิดเว้ย ส่วน FA ครับปีนี้แชมป์เป็นของแมนซิตี้ชนะแมนยู0-1 และเราตกรอบ 6 แพ้พอร์ตสมาร์ท4-2 คาราบาวครับแชมป์เป็นของลิเวอร์พูลชนะซันเดอร์แลนด์1-3 ส่วนเราไปตั้งแต่รอบ 3 เลยครับแพ้อาร์เซนอล0-1 และยูฟ่า Champions League รอบลีกเราไม่ติด top 7 เราจบอันดับ 8 8 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไป 1 มี 15 คะแนน ได้มาลุยรอบ 16 เลยครับ แล้วเจอกับโมนาโก และชนะด้วยสกอร์ 3-1 สกอร์รวม 6-1 มา quarter final มาดวลกับแอตมาดริด rematch รอบชิง และเสมอกันไป 1-1 ครับ สกอร์รวมเป็นเราชนะ 2-4 มารอบรองเราเจอกับปารีสเสมอกัน 2-2 สกอร์รวมเป็นปารีสครับ ชนะด้วยสกอร์ 4-2 และปารีสเข้ามาชิงกับบาร์เซโลนาและเสมอกัน 3-3 ก่อนที่ปารีสจะชนะด้วยการดวลจุดโทษอย่างน้อยปีนี้เราก็ได้พรีเมียร์ลีกมาแล้ว และดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกเป็นกิตเทน 32 ประตูจาก 35 เกม และกานาโชกับสัญญายืมตัวที่นิวคาสเซิลได้ลงสนามแค่ 12 เกม อยู่กับกูมึงได้ลงถึง 20 เกือบ 30 เกมเลยนะฤดูกาลที่ 5 นี้เราจะไม่มีการเสริมทัพนะ ถึงจะมีทั้งสลอนีน่าโลและโฟฟาน่าที่จะย้ายออกจากทีม แต่ทั้ง 3 คนก็ไม่ใช่นักเตะคนสำคัญของเราเว้ย แต่อีกหนึ่งคนที่ต้องการย้ายออกจากทีมคือเนโต้และก็ไม่แปลกด้วยที่เขาต้องการย้ายทีม เพราะตอนเนี้ยเอสเตวาในวัยแค่ 22 ปี overall สูงถึง 89 เขาได้ยึดตัวจริงในตำแหน่งปีกขวาเป็นที่เรียบร้อย จบฤดูกาลที่ 5 ครับพรีเมียร์ลีกปีนี้แชมป์เป็นของแมนซิตี้ส่วนเชลซีของเราจบอันดับที่ 3 เก็บได้ 81 คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูลครับ แต่ผลต่างประตูได้เสียเขาดีกว่า 3 ลูก แต่ FA ครับเชลซีเป็นแชมป์ ชนะเอเวอร์ตัน 3-1 ส่วนคาราบาวครับแชมป์เป็นของอาร์เซนอลชนะเร็กแฮม 2-1 และเราตกรอบรองด้วยการแพ้เร็กแฮม 1-2 สกอร์รวม 3-3 แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ และยูฟ่า Champions League รอบลีกเราไม่ติด top 7 แล้ว top 10 ก็ไม่มาครับผมไป top ไหนเนี่ยโอ้โห top 19 8 เกมชนะ 2 เสมอ 4 แพ้ไป 2 ครับ มีแค่ 10 คะแนน และเราได้เข้ามาเพย์ออฟนะ เจอกับดอร์ทมุนด์ก่อนที่จะแพ้ด้วยสกอร์ 3-2 สกอร์รวม 4-3 ไปตั้งแต่เพย์ออฟกับ 11 ตัวจริงชุดนี้นะ และแชมป์ยูฟ่าก็เป็นของบาร์ซ่าครับผมชนะ PSV 2-1 ส่วนดาวซัลโวของพรีเมียร์ลีกปีนี้เป็นฮัตสันโอดอยของ Nottingham Forest ที่ 23 ประตูจาก 37 เกม ส่วนของเรา โอ้โห กิฟเต้น 17 ประตูจาก 38 เกม เดี๋ยวปีนี้ผมจะปล่อยเนโต้ออก แต่ผมก็จะไม่เสริมปีกขวานะ เพราะกานาโชเพิ่งกลับมาจากสัญญายืมตัว และผมจะขยับกานาโชให้ไปเล่นเป็นริมเส้นฝั่งขวา ซึ่งใช้เวลาฝึกซ้อมแค่ 2 สัปดาห์ ฤดูกาลนี้ในลีกเราได้แค่รองแชมป์ และแชมป์ก็ยังเป็นของแมนซิตี้ครับผมที่เก็บได้ 78 คะแนน ส่วนเราครับ 38 เกมเก็บได้ 71 คะแนน แต่เราแพ้ไปถึง 7 เสมอ 11 ชนะแค่ 20 โอ้โห ทำไมแพ้เยอะจังวะ ส่วนยูฟ่า Champions League
No! God, please, no!
ก็เป็นของแมนซิตี้นะ ชนะคริสตัลพาเลซ 0-2 ส่วนเราตกตั้งแต่รอบ 3 ครับ แพ้สต็อกพอร์ต 0-3 เดี๋ยว สต็อกพอร์ตนี่มันอยู่ลีกอะไรวะ ส่วนคาราบาวครับ แชมป์เป็นของเชลซี ชนะลีดยูไนเต็ด 0-3 ส่วน Champions League ปีนี้ รอบลีกเราจบอันดับ 7 8 เกมชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ไป 1 มี 17 คะแนน เข้ามารอบ 16 เลยครับ ก่อนเจอกับดอร์ทมุนด์และชนะด้วยสกอร์ 3-0 สกอร์รวม 6-1 แล้วรอบ quarter final เจอกับสตาร์บวก แล้วเสมอกัน 1-1 ครับ สกอร์รวม 5-2 เข้ารอบรองดวลกับเบนฟิก้า และชนะด้วยสกอร์ 3-1 ครับ สกอร์รวม 5-2 เข้าชิงกับเรอัลมาดริดและปีนี้คลิปเทนเขาได้ Player of the Season ด้วยว่ะ และนี่คือ line up ของเรอัลมาดริดกับระบบ 3-4-2-1 ส่วนของเราก็เป็นชุดนี้ครับ ชุดที่ผมเริ่มจะไม่ค่อยคาดหวังอะไรกับมันละ นี่ขนาด overall ต่ำสุดคือ 85 แต่ผลงานในลีกมันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร และเกมนี้จะจบยังไงครับ เป็น 1-1 แล้วชนะด้วยการดวลจุดโทษ และดาวซัลโวของลีกในปีนี้เป็นกิฟเทน 26 ประตูจาก 38 เกม top assist โคพาเมอร์ติดมาอันดับ 3 และตอนนี้มีนักเตะต้องการย้ายทีมถึง 3 คน คือมาร์กิล ไทลิกจอร์ดและมามาดูซา มาฉลอง double แชมป์ในฤดูกาลนี้กันดีกว่า นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ กับการคุมเชลซีและได้ 2 trophy ในปีเดียว และหนึ่งในนั้นยังเป็นแชมป์ยูฟ่า Champions Leak ฤดูกาลนี้ผมจะเสริมทัพถึง 3 ตำแหน่งเลยนะ คือกองหลัง ปีกขวาและหน้าเป้า และผมก็จะขยับกานาโชกลับไปเล่นเป็นปีกซ้ายครับ ปีนี้เรามีงบถึง 588 ล้าน กูจะใช้ให้หมด เพราะผมอดทนกับการปั้นเด็กของเชลซีมาสักพัก และรู้สึกมันไปไม่ถึงเป้าหมายที่ผมตั้งไว้สักที สจวตคอริเออร์ ในวัย 21 ปีกับ overall 88 ชาวอังกฤษกับ potential สูงสุดอยู่ที่ 92 เข้ามาเร็วๆเลยคอริเออร์ ตอนนี้ต้องการคนมาช่วยอุดรอยรั่วเกมรับอยู่ จากผลงานในปีที่แล้วที่แพ้ถึง 7 เกม และผมมาต่อที่ปีกขวาเลย คือลีคังอิน ในวัย 30 ปีกับ overall 85 ดีลนี้เหตุผลง่ายๆเลยนะ คือการเอาเข้ามาเป็นตัวสำรองของเอสเตเบลสุดท้ายคือตำแหน่งกองหน้า ที่ตอนนี้เราเหลือแค่ 2 คน และเงินก็ยังเหลือถึง 382 ล้าน ซาโคบี้ซีโม กองหน้าในวัย 21 ปี และดีลนี้เราจบที่ราคา 130 ล้าน กับเด็กอายุแค่ 21 ปี แล้วปีล่าสุดเราเพิ่งคว้ายูฟ่า Champions League มา พร้อมกับกิทเทนที่เป็นดาวซัลโวของลีก ถ้าอย่างนั้นเรามารอลุ้นกันครับ ว่าวันที่ 1 ของเดือน November กิฟเทนจะได้บัลลงดอร์ไหม กับตอนนี้ที่เขาเป็น one of the world best ของทีมในวัย 27 ปี และบัลลงดอร์ก็เป็นของกิทเทนจริงๆด้วยครับ แต่ปัญหาคือ cutscene ไม่มี จบฤดูกาลที่ 7 พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เราเป็นแชมป์ 38 เกมชนะ 24 เสมอ 10 แพ้แค่ 4 ครับ มี 82 คะแนน และ FA ครับปีนี้เราก็เป็นแชมป์ ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์3-2 ปีนี้ลุ้นทริปเปิลแชมป์กัน แต่มาที่คาราบาวคัพกันก่อนครับ และแชมป์เป็นของคริสตัลพาเลซชนะไบรตัน 3-2 ส่วนเราตกรอบ 3 เสมอฟูแล่ม 1-1 แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ และยูฟ่า Champions League ปีนี้รอบลีกเราจบอันดับ 1 8 เกมชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ไป 1 มี 19 คะแนน มารอบ 16 เจอกับเลเวอร์คูเซ่นแพ้ด้วยสกอร์ 2-3 สกอร์รวมก็ 2-3 ตกตั้งแต่รอบนี้ และแชมป์ปีนี้เป็นของดอร์ทมุนด์เสมอกับแอตมาดริด 1-1 และชนะด้วยการดวลจุดโทษ ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นเอลิงฮาแลนด์ครับที่ 25 ประตูจาก 38 เกม และ top assist อันดับ 1 ก็เป็นโอเดการ์ดครับที่ 16 แอสซิสต์และคอริเยอร์เซนเตอร์ฮาล์ฟคนใหม่ของเราได้ลงสนามไปถึง 57 เกม เข้าสู่ฤดูกาลที่ 8 ครับ ฤดูกาลนี้จะไม่มีการเสริมทัพนะ พรีเมียร์ลีกปีนี้เราจบอันดับ 3 หล่นลงมาเยอะจัง เราเก็บได้แค่ 74 คะแนนเอง และ FA ครับปีนี้แชมป์เป็นของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะดาร์บี้ 1-2 เราไปตั้งแต่รอบ 3 เลยว่ะ เสมอวัตฟอร์ด 1-1 แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ ส่วนคาราบาวครับแชมป์เป็นของแบล็กพูลชนะซันเดอร์แลนด์ 3-2 ส่วนเราตกรอบ quarter final ครับ เสมอกับแบล็กพูล 2-2 แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ Champions League ปีนี้รอบลีกเราจบอันดับ 4 ว่ะ 8 เกมชนะ 4 เสมอ 3 แพ้ไป 1 มี 15 คะแนน รอบ 16 มาเจอกับบาร์ซ่า ชนะด้วยสกอร์ 2-1 สกอร์รวม 3-2 ได้มาต่อที่ quarter final แล้วเจอกับอาร์เซนอลแล้วแพ้ด้วยสกอร์ 2-1 แต่สกอร์รวมชนะ 3-4 เข้ารอบรอง มาเจอกับบาเยิร์นมิวนิกและชนะด้วยสกอร์ 4-2 สกอร์รวม 5-4 เข้าชิงกับยูเวนตุสและยูเวนตุสมากับระบบ 3-4-2-1 และนี่คือ 11 ตัวจริงของเราที่ดีที่สุดในตอนนี้ ที่เดือนล่าสุดเราไม่แพ้ใครเลย แต่รอบชิงก็ต้องมาลุ้นกันครับว่าเราจะไปได้ถึงฝั่งฝันไหม แล้วเป็น 2-3 ของเชลซี และดาวซัลโวของลีกในปีนี้เป็นฟินส์ของยูไนเต็ด 27 ประตูจาก 38 เกม และ top assist 3 อันดับแรกเป็นของอาร์เซนอลทั้งหมด และจบฤดูกาลนี้มาคินยอสเขาจะ retire แล้วนะ กับอายุ 39 ปีและ overall เหลือแค่ 73 มาฉลองแชมป์กัน ถึงจะได้แค่ถ้วยเดียว แต่ก็เป็นถ้วยที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป และฤดูกาลที่ 9 นี้เราก็ยังได้งบประมาณมาเยอะเหมือนเดิมที่ 379 ล้าน กับปีนี้ที่ผมมีเป้าหมายเสริมทัพ 1 ตำแหน่งคือแบ็กซ้ายที่จะเข้ามาแทนคูคูเรย่าในวัย 34 ปีกับ overall 91 overall อาจจะดูสูงนะ แต่อายุเยอะขนาดนี้ปัญหามันจะอยู่ที่ stamina เว้ย ไม่ stamina เขาสูงถึง 93 หรือไม่เราจะปล่อยฮาโต้ตอนนี้ฮาโต้อายุ 27 กับ overall 84 แต่คือผมเล็งแบ็กซ้ายที่จะมาแทนคูคูเรย่าแล้วด้วย และสำหรับผมเขาคือ new แอชลีย์โคเลยเว้ย และภาพจำของผมกับแอชลีย์โคคือตอนที่อยู่อาร์เซนอลและโดนโรนัลโดหลอกจนขาฉีก ไอ้เหี้ยมันดีไหมเนี่ยลูอิสเคลลี่แบ็กซ้ายในวัย 26 ปีกับ overall 87 กับ potential สูงสุดอยู่ที่ 91 ราคาก็ไม่ได้สูงมากด้วย แต่ stat นี่ถือว่าดูดีเลย และ 3 คนเนี้ยถ้าวัดจาก overall ฮาโต้คือคนที่ overall น้อยที่สุด จบฤดูกาลที่ 9 ครับ ถ้าปีนี้ยังไม่ได้ทริปเปิลแชมป์ก็เหลือปีหน้าอีก 1 ปี และพรีเมียร์ลีกปีนี้แชมป์เป็นของเชลซี 38 เกมชนะ 27 เสมอ 8 แพ้แค่ 3 มี 89 คะแนน และ FA ครับแชมป์เป็นของแมนยู ชนะโคเวนที่ 0-2 เอาตกตั้งแต่รอบ 3 แพ้วัตฟอร์ด 0-1 ส่วนคาราบาวครับแชมป์เป็นของบอร์นมัธชนะไบรตัน 1-2 เอาไปตั้งแต่รอบ 3 เหมือน FA เลยว่ะเสมอกับไบรตัน 1-1 และแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ และ Champions League ปีนี้รอบลีกเราจบอันดับที่ 1 8 เกมชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 1 มี 19 คะแนนเข้ามารอบ 16 เจอกับดอร์ทมุนด์และชนะด้วยสกอร์ 3-0 สกอร์รวม 6-1 ต่อที่ quarter final เจอกับโมนาโกครับชนะด้วยสกอร์ 4-2 สกอร์รวม 8-2 เข้าถึงรอบรองมาเจอกับบาร์ซ่าและเสมอกัน 2-2 สกอร์รวม 3-3 แล้วชนะด้วยการดวลจุดโทษมึงทำได้สักทีเว้ยเชลซีและเข้ามาชิงกับแอตเลติโกมาดริด rematch รอบชิงยูฟ่าครั้งแรกของเรากับเชลซีเอาเว้ยล้างตาหน่อยแต่มีปัญหาครับเอสเตวาปีกขวาตัวหลักเราติดโทษแบนเกมนี้ต้องใช้ลีคังอินแต่ overall เขาแค่ 82 งั้นผมเปลี่ยนเป็นกานาโชดีกว่ากับอายุ 29 ปีและ overall 85 มาลุ้นกันว่าจะจบยังไงขอล้างตาหน่อยวะแล้วเป็น 0-3 ของเชลซี และดาวซัลโวของลีกปีนี้ top three เป็นของเชลซีทั้งหมด และ top assist ก็เป็นโคพาเมอร์ที่ 15 แอสซิสต์ปีนี้ได้ดับเบิลแชมป์และเป็น 2 trophy หลักอย่างพรีเมียร์ลีกและยูฟ่า Champions League นี่มันถือว่าโอเคแล้วนะ เข้าสู่ฤดูกาลสุดท้ายครับ ฤดูกาลนี้เราจะไม่มีการเสริมทัพ และเรามีเพียงเป้าหมายเดียวที่ต้องทำให้สำเร็จคือทริปเปิลแชมป์ จบฤดูกาลสุดท้าย ฤดูกาลนี้พรีเมียร์ลีกก็ยังเป็นของเรา 38 เกมชนะ 28 เสมอ 10 ไม่แพ้ใคร มี 94 คะแนน แชมป์ไร้พ่าย และ FA ครับแชมป์ก็เป็นของเรา ชนะแมนซิตี้ 1-2 ยูฟ่า Champions League ถ้าได้ มึงจะสำเร็จอันนี้เลยนะเว้ย แต่ต้องมาที่คาราบาวครับก่อน และคาราบาวครับแชมป์เป็นของบอร์นมัธชนะแมนซิตี้ 2-3 ส่วนเราตกรอบรองครับชนะบอร์นมัธ 2-1 สกอร์รวม 2-2 แล้วแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ ไม่สำคัญ มันสำคัญตรงนี้ยูฟ่า Champions League และรอบลีกเราไม่ติด top 7 ไป top ไหนเนี่ย โอ้โห อันดับที่ 11 8 เกมชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ไป 3 ครับ ต้องมาเพย์ออฟแล้วเจอกับโคโลน และชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 สกอร์รวม 4-0 มารอบ 16 เจอกับแมนซิตี้ครับ แล้วแพ้ด้วยสกอร์ 3-2 แต่สกอร์รวมชนะ 4-5 ยังได้ไปต่อ quarter final เรามาเจอกับโคโม แล้วแพ้ด้วยสกอร์ 4-3 สกอร์รวม 5-5 ครับ แล้วโคโมชนะด้วยการดวลจุดโทษ ส่วนแชมป์ปีนี้เป็นของดอร์ทมุนด์นะ เสมอกับบาร์ซ่า 1-1 และชนะด้วยการดวลจุดโทษ ส่วนดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นเอนดิกของอาร์เซนอลที่ 24 ประตูจาก 38 เกม ส่วน top assist เป็นกิสเทนที่ 15 แอสซิสต์จาก 38 เกม และนักเตะที่ค่าเหนื่อยสูงที่สุดของทีมเราเป็นโคพาเมอร์ที่ 700,000 ยูโรต่อสัปดาห์ ส่วนนักเตะที่ค่าตัวสูงที่สุดเป็นเอสเตวาลที่ 200 ล้านยูโร โอเคสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ครับผม ก็ขอคนละ1ไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเรา1 subscribe เพื่อพาช่องเรามุ่งสู่ 100,000 sub อย่างที่ผมตั้งเป้าไว้ และโปรเจกต์หน้าเราจะไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวไว้ติดตามกันครับผม